แฟนคลับเป็นห่วงกันอย่างมาก เกิดอะไรขึ้นกับนางเอกสาวไอซ์ปรีชญา หลังมีข่าวเข้าห้อง ICU ทิ้งข้อความสุดท้ายหาคุณแม่ไอซ์รักแม่ คุณแม่นางเอกสาว ไอซ์ปรีชญาพงษ์ธนานิกร พบลูกสาวหมดสติในห้องพัก จนต้องหามส่งโรงพยาบาลด่วน โดยพบว่ามีสัญญาณชีพอ่อนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ก่อนหน้านี้แม่เผยว่าลูกสาวมีอาการเครียดรุมเร้า ทั้งเรื่องของไซยาไนด์ที่กรมโรงงานจะฟ้อง ถูก cancel งานเยอะ ละครที่ถ่ายไว้ก็เลื่อน on air ออกไป ส่วนอีกเรื่องที่ทำให้ไอซ์รู้สึกไม่สบายใจมากก็คือทางครอบครัวของอดีตผู้จัดการที่เสียชีวิตไปแล้ว ช่วงนี้เขาหมดแรงแฟนที่ออกมาปกป้องเขาก็มีปัญหากัน ความที่ไอซ์เป็นซึมเศร้าด้วยมันก็เลยแบบว่าเกิดภาวะกดดันมาก เขาไม่ทานข้าวทานได้น้อยมากๆ ทำให้ลูกสาวเกิดอาการเครียด ซึ่งกับคอมเมนต์ลบที่ถูกวิจารณ์ต่อเนื่องนั้น เคยคุยกับลูกสาวว่าจะเอาผิดไหมแต่ไอซ์ยืนยันว่าให้ปล่อยไปไม่อยากเอาผิดใคร ล่าสุดคุณแม่บังออนคุณแม่ของสาวไอซ์ปรีชญา ยังเปิดเผยอีกว่าก่อนหมดสติ ลูกสาวได้ส่งข้อความมาหาว่าไอซ์รักแม่ จึงรีบไปหาลูกที่ห้อง และพบว่าไอซ์นอนหมดสติอยู่ที่พื้น หัวใจเต้นอ่อนจึงรีบนำตัวส่งพยาบาลทันที ตอนนี้อยู่ในห้อง ICU กำลังรออัปเดตอาการจากทางแพทย์ และเมื่อถามถึงเรื่องความรักคุณแม่บังออนยอมรับว่าลูกสาวกับแฟนหนุ่มมีปัญหากันจริง ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ support เป็นอย่างดีฝ่ายชายดูแลลูกสาวดี แต่มีบางอย่างที่พยายามปรับเข้าหากันแล้ว ยังปรับไม่ได้จึงทำให้ห่างกัน แต่เบื้องต้นแม่ไม่ได้คุยรายละเอียดกับลูกสาวและแฟนหนุ่ม เพราะปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาทั้งสองคน ขอเป็นกำลังใจให้ไอซ์ปรีชญาและคุณแม่ด้วยนะคะ